สวัสดีครับ ผมแดงนะฮะสามารถบริบูรณ์ ทำสวนอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ หมู่ห้าอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองครับ ก็ทุเรียนสวนนี้ก็มีประมาณสิบห้าไร่นะครับ สองร้อย สามสิบกว่าต้นเนี่ยแต่ถ้ามันมันมีลูกจริงๆก็ประมาณสองร้อยสิบต้นที่ว่ามีผลผลิตนะครับนอกนั้นเป็นทุเรียนซ่อมทุเรียนอะไรเงี้ยคือผมมีปัญหาเรื่องราสีชมพู ทั้งสวนแล้วก็ใบโทรมอากาศมันเพี้ยนเป็นยังไงก็ไม่รู้ ผมก็เลยไม่ออกดอกก็เลยท้อแล้วพอดีไปเปิดเฟซเล่นๆพอดีไปเจอที่เขาเพชรกูฏนะครับ เขาใช้ตัวนี้เขาว่าเขาออก ผมก็ลองโทรไปถามเขาเนาะเขาก็บอกไปลองใช้ดูแล้วก็ใช้มาตั้งแต่เดือนกันยาครับหนึ่งปีที่แล้วนะฮะใช้อันนี้สองชุดต่อน้ำพันลิตรนะเปิด รู้สึกว่าไม่กี่วันเลยนะครับ ไม่เกินไม่ถึงอาทิตย์นะครับจะออกมาเพียบเลย ผมก็เลยแบบ เออรู้สึกว่ามั่นใจดอกออก ต้องแต่งดอกตีดอกทิ้งอะครับสองรอบสามรอบ แล้วก็ออกแล้วผมก็ใช้มาเรื่อยนะเจ็ดวันถึงสิบวันครั้งหนึ่ง ใช้ประจำนะฮะตัวอื่นผมก็ลดเป็นบางตัว เพราะผมว่าช่วงแต่งดอกแต่งอะไรผมก็เริ่มใช้มาตั้งแต่ ออกก่อนออกดอก จนเป็นหางแย่เป็นอะไรใช้ทุกระยะเลยครับ จนถึงเก็บเกี่ยว ฉีดเมื่อวันนี้วันที่สิบเก้าผมฉีดมันสิบห้า สิบหกเองครั้งสุดท้ายเนี่ยผมยังมั่นใจอยู่งั้นเนี่ยคือแบบจะเอาน้ำหนักครับแต่น้ำหนัก รู้สึกว่าดี หนามสวย เพราะทุเรียนปีนี้อากาศบีบมากแต่ที่สวนก็นับว่าใช้ได้นะครับ เห็นพวกลงตัดเขาเขาบอกว่าอืมตัดมาเพิ่งเจอสวนเนี่ยหนามสวยน้ำหนักดี ก็ผลผลิตคาดว่าจะ เพิ่มขึ้นนะครับ ปุ๋ยยาก็มันจะลดลดปุ๋ยเคมีไปตอนนี้ผมสังเกตดูปุ๋ยเคมีผมใส่ไปแค่ โลครึ่งเองมาฮะ ปีนี้นะครับ ธรรมดาผมจะใส่ ทุกระยะเลยมั้งตั้งแต่ลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่ลูกอะไรเนี่ยแต่ปีนี้ผมใส่ไปหนเดียวนะครับใช้ปุ๋ยไปสิบห้ากระสอบเลยก็ผมก็พอเห็นลูกมันโตพอใจแล้วผมก็เลยหยุดหยุดปุ๋ยทั้งดินนะครับ ใช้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 ตัวนี้ช่วยไปแล้วอย่างราสีชมพูอ่ะพวกท็อปพวกนี้ผมว่าของเขาใช้ได้นะแต่มันใช้เวลาหน่อยนะครับมันจะหายปุ๊บปั๊บเหมือนเคมีอะไร แต่ผมใช้รู้สึกว่าแผลมันละแห้งขึ้นดูสังเกตดูนะ แล้วก็มันค่อยๆดีขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าจะดีเลยหรอกนะ แต่ผมรู้สึกว่าดีแล้วไอ้ต้นที่ว่าผมว่าปงแล้วว่าตายน่ะผมผมคิดว่าต้นเนี้ยตายแล้วล่ะ พอดีขวดนี่มันเหลือประมาณ ขนาดนี้นะ ถังสุดท้ายผมฉีดทิ้งมาหกถังครั้งหนึ่ง แล้วพอดีมันเหลือผมก็เอาเนี้ยราดโคน ราดโคนไปสองครั้งนะครับ ฟื้นนะฮะต้นสภาพเหมือนเดิม แล้วผมก็แปลกใจมันฟื้นมาได้ไงลุงลุงน้อยยังแปลกใจแล้วครับมันฟื้นมาได้ยังไง
ดี
คือเนี่ยมันเป็นลายสีชมพูเป็นเกือบทั้งสวนเลยนะครับเนี่ยไม่รู้มันมันปีที่แล้วมันทำสารไม่โทรมหรือยังไงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วใช้ยาสารพัดเนี่ยร้านยาบอกอันไหนดีผมก็ไปเอามาทามาพ่นมา พ่นทางดินทาต้น แล้วก็ได้ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่า เออมันก็ช่วยได้นะ บรรเทาอ่ะบรรเทามันก็ดีขึ้นค่อยๆใช้ใช้เวลานิดนึง แต่ผลผลิตมันก็ไม่กระทบนะครับนะลูกเต้ามันก็ยัง สภาพมันก็ยัง ตัดลูกได้อย่างเงี้ยเป็นครึ่งค่อนต้นนะมันแห้งไปแล้วเนี่ยลูกเขายังเต็มต้นอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเป็นธรรมดามัน ตายแล้วนะตายคาต้นแล้วตายเขาเรียกว่าตายท้องกลมนะฮะลูกเต็มแต่ต้นตาย แต่นี่เขายังรอตัดได้เนี่ยตัดไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย ฮะผมก็ไม่รู้จะพูดไงก็เอาเป็นว่าลองดูนะครับ ลองดูแล้วจะรู้ลองด้วยตัวเองเลย แต่ผมว่าชัดเจนนะครับ ลองดู ถ้าไม่ลองจะจะไม่เชื่อใครอ่ะ ลองดูครับผม ใช้ได้